สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แก้วใจ Channel แก้วใจ Channel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับดอกไม้สีเหลืองทองค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู ดอกไม้นะคะ เป็นดอกแพเซี่ยงไฮ้ สาวเชียงใหม่กุหลาบเชียงใหม่นะคะ อย่างแบบกลีบราชั้นเดียว สีทอง สีทองแบบ มีลายนะคะ ชื่อว่าแพรมงกุฎทองคำนี่ค่ะ แพรมงกุฎทองคำ มีความน่ารักอย่างไรนะคะ เป็นแพรดอก กลีบรานะคะ ดอกชั้นเดียวแบบไม่ซ้อนนะคะ จะมีลายในกลีบดอกเล็กน้อย พื้นสีจะเป็นสีทองนะคะ สีเหลือง เห็นไหมสีทองอยู่กับสีชมพู ก็สวยโดดเด่นน่ารักนะคะ วันนี้ พามาอัปเดตดูนี่ค่ะ ลายของมงกุฎทองคำนะคะ ใครที่ ยังไม่มีแพรมงกุฎทองคำไว้สะสมวันนี้ ทางแก้วใจ Channel ก็พาเพื่อนๆมารับชมอีกแล้วค่ะ แพรสีทองสีสวยๆนะคะ วันนี้เบ่งบานสะพรั่งสวยเป็นทุ่งเลยค่ะ อันนี้ ทางไร่ก็ขยายกิ่งพันธุ์ไว้ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ พยายามเด็ดขยายปักขยายตอนนี้เป็นช่วงที่ ไต้ฝุ่นเข้านะฝนตกทุกวันเลยนะคะ ตกปล่อยๆ ตกรินๆเหมาะสำหรับที่จะปลูกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แพรเซี่ยงไฮ้ชอบนะคะ ชอบแดดจัดๆชอบ น้ำนะคะไม่ชอบน้ำมากนะคะ แต่หน้าฝนก็จะงามนะคะ เพราะว่าน้ำฝนมี ปุ๋ยยูเรียนะคะ ปุ๋ยยูเรียมาทางอากาศทำให้ฝนตกลงมา แล้วดอกไม้งาม ทั้งดอกไม้งามทั้งหญ้างามนะคะหญ้าก็งามงามเนี่ยถอนหญ้ากันทุกวันเลยค่ะ วันนี้ก็พามาอัปเดตให้ดูสีทองสีของมงกุฎทองคำนะคะ เป็นแพรกลีบราชั้นเดียวดอกเล็กๆไซส์เล็กๆไซส์น่ารักน่ารักนะคะ การที่ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ให้ออกดอกดกออกดอกดีนะคะ ก็ควรที่จะปลูกที่แดดจัดๆแดด100%นะอยู่กลางแจ้งอยู่ที่โล่งแจ้ง ให้เจอแดดสักครึ่งวันก็ยังดีนะคะ จะทำให้ดอกแพรเซี่ยงไฮ้เราออกดกออกดีนะคะ ออกทุกวัน จะให้ได้เห็นสีดอกทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูสีทองสีสวยๆนะคะ สีอันเป็นมงคลนะคะ สีที่เราคนไทยชอบเนี่ยนะคะ สีเงินสีทองนะคะ สีสวยๆ แล้วก็ชื่อมีความหมายดีๆนะคะ ว่าแพรมงกุฎทองคำ วันนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆรับชมมงกุฎทองคำแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจกิ่งพันธุ์นะคะ ก็สามารถติดต่อทักมาทางเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ มีระบบเก็บเงินปลายทางจ่ายหน้าบ้านนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องแก้วใจ Channel